สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ในวันฝนตกอย่างนี้นะคะ อากาศเย็นๆสบายๆนะคะ มาชมนะคะ รีวิวคลิปจากหนูเล็กนะคะ ที่ช่องเดิมช่องนี้เลยนะคะ ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มีนบุรีกรุงเทพมหานครที่นี่ที่เดิมวันนี้นะคะ
และสำหรับเลย
รถที่หนูเล็กจะยกขึ้นมารีวิวนะคะ ให้คุณลูกค้าที่น่ารักเนี่ยได้รับชมกัน ก็คือคันนี้เลยนะคะ Honda City 1.5S ปี 2017 คันนี้นี่เองนะคะ คันนี้เนี่ยเปิดราคากันอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้น ลดราคาลงมาแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราตั้งราคาอยู่ที่ 445,000 ตอนนี้ลงราคามาเรียบร้อย ลูกค้าท่านใดเนี่ยอยากจับอยากจองเป็นเจ้าของติดต่อเข้ามาหาเล็กได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0933892888 หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถจริงสภาพจริงนะคะ สามารถโทรเข้ามา confirm เวลานัดกันได้เลยนะคะ หนูเล็กจะนานแค่ไหนดึกดื่นแค่ไหนก็รอกันได้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการที่จะออกรถกับทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ
ไม่ว่าจะอยู่รอเลย
หรือว่าต้องการที่จะออกรถกับหนูเล็กนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะประกอบอาชีพใด ๆนะคะ ค้าขายพนักงานข้าราชการนะคะ ขายออนไลน์ขับแก๊ปลูกค้าติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหนูเล็กได้เลยนะคะ หนูเล็กยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ รับดันรับจบทุกเคสนะคะ ลูกค้าค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ที่ไฟดวงหน้าของเขานะคะ ไฟคู่หน้าเนี่ยจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ สวยๆกันไปเลย กระจังหน้านะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมเส้นใหญ่ ๆ นะคะ พาดตั้งแต่ไฟดวงขวาไปที่ดวงซ้ายนะคะ ป้ายโลโก้ Honda อยู่ข้างหน้านะคะ โตๆใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 6กไก่ผพึ่ง 5870 ทะเบียนนี้เลยนะคะ ตัวรังผึ้งเป็นสีดำนะคะ รถคันนี้ออกสีเทาแบบเทาเข้มๆนิดนึงนะคะ เทาเข้มๆเลย รักษาดูแลง่ายมากสำหรับคันนี้นะคะ ที่สำคัญค่อนข้างที่จะเก่ายากนะคะสำหรับสีนี้ มาต่อกันเลยค่ะที่ล้อนะคะลูกค้าได้ไปจะเป็นล้อแม็ก
ที่ลูก
15 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับตัวฝาครอบมาให้จาก Honda แท้ๆจากโรงงานมาเลยนะคะ ยางได้ไปเป็นยาง Firestone นะคะ รหัสยางอยู่ที่ 185/65 R15 สำหรับสัปดาห์ยางนะคะ จะเป็นสัปดาห์ที่ 1 นะคะ ปี 2020 นะคะ สำหรับดอกยางเนี่ยยังคงสภาพอยู่ได้อีกยาวๆนะคะ ยังขับใช้งานได้อีกเป็นปีๆเลยนะคะ มาดูกันที่ตัวโช้คนะคะ โช้คเดิมๆแท้ๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ มันค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะคะ พยายามซูมให้เห็นกันชัดๆนะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ มาจากโรงงานเลี้ยวที่อยู่ตรงข้างแก้มนะคะ
ต่อไฟแน่
กระจกนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ สีเทา ขยายให้ดูกันเลยชัดๆนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูกันรอบๆคัน ด้านท้ายนะคะมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ขนาดใหญ่ๆกันเลยนะคะ ตกแต่งโครเมียมด้วยค่ะ ที่ฝาท้ายกระโปรง ด้านล่างมีตกแต่งลวดลายเหมือนรังผึ้งนะคะ อยู่ด้านล่าง แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกทับทิมนะคะ 1 คู่นะคะ 2 ดวง ป้ายโลโก้ตัว City นะคะ ยังคงอยู่ชัดเจนนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ ตัวกระจกกันลื่นนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เขามีเสาวิทยุมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ ให้ดูกันรอบๆคัน ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งด้านในบ้างนะคะ
ต่อกันที่เลย
ด้านในนะคะ ตรงหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆน็อตไม่มีหลวมไม่มีขยับนะคะ จุดเม็ดอาร์คตรงประตูนี่ซูมให้ดูนะคะ คงอยู่สภาพเดิมๆกลมๆสวยๆกันเลยนะคะ ตัวขอบยางที่ประตูนะคะ ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมปกตินะคะ ฝาประตูมีสีดำนะคะ ตรงฝาประตูเนี่ยก็จะมีเป็นในส่วนของปุ่มเลื่อนกระจกล็อกกระจกให้ปกติเลย มีลำโพงนะคะ ติดมาตรงฝากระโปรงให้ด้วย มีช่องสำหรับใส่แก้วนะคะ ให้1ช่อง ถัดมาที่ข้างในนะคะ เบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ สามารถปรับเลื่อนยกระดับได้นะคะ เลื่อนได้4ทิศทางด้วยกันนะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวขอออกมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้ดูกันที่หัวน็อตนะ หัวน็อตตัวยึดนะคะ ระหว่างฝารถกับตัวเครื่องตัวรถนะคะ นี่ให้ดูกันเลยนะว่าน็อตเนี่ยเป็นน็อตตัวเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ อาจจะแบบ มืดๆสักนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันฝนตกเนาะแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะครึ้มนะคะ แสงสว่างอาจจะไม่ค่อยพอ เข้ามาดูที่ด้านในรถกันบ้าง เริ่มเลยนะคะที่ตรงปุ่มแรกเลยนะคะ เป็นปุ่ม Econ เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ ของ Honda City เนี่ยเขามีโหมดตรงนี้มาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปุ่มเลื่อนปรับกระจกไฟฟ้านะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะคะ ด้านขวาเป็นในส่วนของตัวควบคุมตัวแสงนะคะ ด้านซ้ายควบคุมในส่วนของเป็นที่ปัดน้ำฝนเนาะ หน้าจอแสดงเรือนไมล์นะคะ อยู่ด้านนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ แบบ3ก้าน รู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะจับกระชับมือมากๆเลยนะคะ พวงกำลังพอดีค่ะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปกำลังดีนะคะ ภายในนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ หรือว่าจะเป็นรอบๆคันนะคะ เขาจะมีสีดำนะคะ ทั้งคันเลยคันนี้นะ บริเวณคอนโซลจะมีตกแต่งนะคะ สีเงินนะคะ ด้วยเมทัลลิกด้วยนะคะ เป็นตรงขอบ ครอบระหว่างตัววิทยุไว้นะคะเครื่องเล่นนะคะของเขาก็จะเล่นได้เป็นวิทยุลำโพงจะมี
ส่วนของตัว
4 จุดด้วยกันนะคะ ได้เป็น MP3 CD USB ช่องต่อ AUX Bluetooth นะคะ ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ คันนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะ ส่วนแอร์นะคะ แอร์ของเขาจะเป็นแอร์แบบ manual เนาะ ปรับระดับเองได้ 4 ระดับด้วยกันนะคะ คันนี้มีปลั๊กไฟ 12 โวลต์มาให้นะคะ อยู่ตรงนี้สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ แบบ CVT นะ อันนี้ สวยงาม เบรกมือนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือเลย ด้านบนนะคะที่บังแสงเนาะ ฝั่งคนขับมีกระจกมาให้ปกติเลยนะคะ ฝั่งคนซ้าย ว่ะ <laughs> ฝั่งคนนั่งนะคะ ก็แต่ฝั่งคนนั่งจะไม่มีกระจกนะ ถัดกันออกมานะคะ ดูบริเวณด้านหลัง มีไฟตรง กลางห้องโถงให้1ดวง ด้านหลังก็ที่นั่งนั่งได้2ท่านปกตินะคะ นี่เป็นเบาะผ้านะนั่งนุ่มสบายมากๆนะคะ บอกเลยว่าเบาะผ้าอันนี้นั่งเราไม่ร้อนนะ
ต่อกันที่เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ 1.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดที่ 117 แรงม้าเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยแรงบิดสูงสุดที่ 146 นิวตันเมตรนะ สำหรับเครื่องยนต์นี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ตัวน้ำมันที่สามารถเติมได้ของเขาก็จะเป็นพวกเบนซิน 95 91 โซฮอล์95 นะคะ แก๊สโซฮอล์91 เบนซิน E20 E85 มาดูกันนะคะที่ตัวฝากระโปรงรถเนี่ยก็คือเดิมๆแท้ๆมาจากโรงงานเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์คยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ การันตีได้เลยค่ะว่าฝากระโปรงนี้ไม่เคยมีการโดนเปลี่ยนนะคะ ยืนยันจากป้ายมอก.ตรงนี้เลย ให้ดูกันชัดๆนะคะ ในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายน็อตแก้มขวานะคะ ตัวเครื่องเนี่ย นี่ตัวน็อตคานเนี่ยของเราอยู่ตรงๆเหมือนเดิม ตัวเครื่องไม่มีรอยเยิ้มรอยน้ำมันอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้ สวยๆกันเลยค่ะสำหรับคันนี้
มาต่อกันที่ด้านซ้ายเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวเก็บสัมภาระนะคะ ก็กว้างๆนะคะ ถือว่า ใช้สอยสะดวกนะคะ ในการใส่กระเป๋าหรือว่าการใส่อุปกรณ์ใดๆของลูกค้าเนี่ยถือว่าใส่ได้เยอะพอสมควรเลยนะ ตรงนี้เปิดดูมียางอะไหล่มาให้ แล้วก็จะต้องมีแม่แรงให้ครบนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้ารับรถวันปล่อยรถเนี่ยเราจะมีการใส่ตัวแม่แรงไปให้นะคะ
กันที่ในส่วนของตัว หัวน็อตนะคะ หัวน็อตเดิมๆแท้ๆจากโรงงานนะคะ ขอบยางมีจุดเม็ดอาร์คนี่แท้ๆเดิมๆเลยนะคะ รับรองการันตีได้เลยค่ะ รถคันนี้ไม่เคยมีการพลิกคว่ำชนหนักตีลังกาชนท้ายอย่างหนักอย่างแน่นอนนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนตัวฝากระโปรงท้ายนะคะคันนี้ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลย
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะรถ Honda City นะคะ 1.5S คันนี้ปี 2017 นะคะ บอกเลยนะคะว่าสภาพรถเนี่ยอย่างที่ให้ดูไปเลยนะคะ เดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่เรียนแจ้งไปต้นคลิปนะคะ ราคาเราเปิดกันอยู่ที่ 439,000 บาท ส่วนไมล์นะคะอยู่ที่ 139,000 เท่านั้นเองนะคะ ถือว่าไมล์เนี่ยไม่มากเลยทีเดียวสำหรับคันนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถนะคะ Honda City คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะ ที่เบอร์ 0933892888 เบอร์นี้สามารถแอด ID Line มาได้เลยนะคะ แอดมาทักมาคุยกันได้เลยนะ ลูกค้าขาย ไม่ซื้อไม่ว่าลองแอดมาคุยกันก่อนเนาะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันนะอย่างที่เคยเรียนแจ้งทุกๆคลิปนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้กำลังใจกันนิดนึงเนาะเพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามทุกคลิปวิดีโอที่หนูเล็กอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ